มาเตรียมแขนเตรียมหัวไหล่นะคะ ไปนี่จ้ะ ตึกราชูทิศค่ะทุกคน เปิดแปดโมงครึ่งนะคะ ทุกวันค่ะ แต่เสาร์อาทิตย์อะค่ะจะปิดเร็วนะคะ ปิดเที่ยงค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรที่จอดรถก็มีนะคะ ตึกเสาวภานั่นเองนะคะ มาที่เสาวภาค่ะ ส่วนงูไปฝั่งกระโนนนะคะ มาฉีดฝีดาษลิงมาฝั่งทางนี้นะคะ ชอบความตึกแล้วก็ความบรรยากาศนะคะ สวยมากนะคะ ตึกเสาวภาค่ะ แล้วก็ต้องไปตึกราชูทิศนะ คือจะเป็นที่ที่เขาไว้ฉีดฝีดาษลิงนะคะ หรือ Mpox ค่ะ นี่ค่ะ ฉีดเรียบร้อยแล้วก็มากินโกโก้ร้านนี้นะคะ ทุกคนอยู่ใกล้ๆนะคะ เดินมาในบริเวณนั้นเลย เรียบร้อยค่ะ ก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะทุกคน มาฉีดฝีดาษลิงได้ที่นี่ค่ะ ในกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ค่ะทุกคน ชอบดูเสาดูตึกดูความแบบ architect อะเธอมันเลิศนะเธอ ฉันว่าฉันต้องเอาขาตั้งกล้องมาถ่าย เราจะต้องมาฉีดซ้ำครั้งที่สองด้วยนะคะ